สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๊อก ภัสสรกรณ์ซื้อรถในฝันเซอร์ไพรส์คุณพ่อมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านแต่ถูกปฏิเสธ ต้องบอกว่าทำเอาน้ำตาซึมทั้งโซเชียลเมื่อป๊อก ภัสสรกรณ์ทายาทเซ็นทรัลได้ซื้อรถในฝันเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านจ่ายเงินแล้วแต่กลับถูกปฏิเสธเป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์เป็นนักธุรกิจแรปเปอร์ยูทูบเบอร์และนักแสดงชาวไทยเป็นลูกชายคนเล็กของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนและอดีตนางงามจักรวาลอย่างอาภัสราหงสกุลเคยรับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการบริษัทโพสต์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนโดยป๊อก ภัสสรกรณ์นั้นเป็นรุ่นที่สามของตระกูลจิราธิวัฒน์มีศักดิ์เป็นอาของนักแสดงหนุ่มพีชพัชระจิราธิวัฒน์และเป็นที่ทราบกันดีว่าป๊อก ภัสสรกรณ์ทายาทเซ็นทรัลนั้นได้แต่งงานกับมากกี้ราศีและมีลูกแฝดเป็นโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องมีก้าน้องมีย่าและล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาน้ำตาซึมกันทั้งโซเชียลเมื่อป๊อก ภัสสรกรณ์ทายาทเซ็นทรัลได้ซื้อรถในฝันเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านจ่ายเงินแล้วแต่กลับถูกปฏิเสธโดยป๊อก ภัสสรกรณ์นั้นทราบดีอยู่แล้วว่าซื้อมาแล้วพ่อจะไม่รับแต่ก็ได้บอกว่าตนเองจ่ายเงินไปแล้วและขอตอบแทนคุณพ่อสักครั้งในชีวิตเพราะหลังเรียนจบให้เงินพ่อก็ไม่รับและเลี้ยงข้าวคุณพ่อก็ไม่ให้เลี้ยงถือว่าชีวิตนี้ได้ตอบแทนพ่อบ้างโดยป๊อก ภัสสรกรณ์ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าป๊อกไมเซ็ตเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณพ่อของผมชอบรถแอสตันมาตินมากเรียกได้ว่าเป็นรถในฝันเลยทีเดียวอยากเป็นเจมส์บอนด์อ่ะเนอะด้วยความที่สมัยก่อนไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อเลยไม่ได้ซื้อเพราะรถราคาค่อนข้างแรงพอทำงานมาเรื่อยๆเริ่มมีเงินไม่กล้าซื้ออีกจนตอนนี้คุณพ่อก็ยังไม่ซื้อเพราะกลัวใช้ไม่คุ้มส่วนตัวผมเองตอนเด็กเรียนจบอยากจะมอบเงินเดือนก้อนแรกให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนคนอื่นเขาบ้างก็ทำไม่ได้เพราะคุณพ่อบอกเก็บไว้เถอะจะเลี้ยงอาหารยังทำไม่ได้เลยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนรถแอสตันมาตินก็ยังอยู่ในใจคุณพ่อผมเสมอแต่ก็มีแค่รถโมเดลที่ตั้งที่บ้านคุณพ่อเป็นผู้ให้มาตลอดให้ผมมาทั้งชีวิตตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะมอบอะไรให้ท่านได้บ้างผมเลยตัดสินใจซื้อรถในฝันเซอร์ไพรส์คุณพ่อหวังว่าจะชอบนะครับบอลอยากดูโมเมนต์เต็มๆไปดูกันได้ที่ แฮชแท็ก ป๊อกกี้ on the run นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ